กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปแล้วก็สวัสดี ญาติธรรมทุกๆท่านนะคะ วันนี้หลวงแม่ก็จะมา แจ้งการเดินทางไปสู่ประเทศอินเดีย เนปาล ที่เราจะไปทำพุทธพิธี พุทธกิจของพระพุทธเจ้าน้อยในรอบนี้ ให้ทุกคนได้ทราบ ว่าเหตุที่ไปเนี่ย ด้วย เหตุใดแล้วก็ไปทำอะไร ไปเมื่อไหร่ไปทำยังไงบ้างแล้วก็ จะมาเชื่อมต่อพุทธพิธีอย่างไรบ้างนะคะ ก็จะขอเท้าความกล่าวไปถึง กิจที่เราได้ทำมาซึ่งก็เป็นเหตุที่เชื่อมต่อมาในวันนี้ที่เราจะต้องไป ที่อินเดีย ก็คือเราก็ได้ไปอยู่ที่พุทธอุทยานภูสวรรค์หรือว่า วัดพระพุทธเจ้าใหญ่ศรีเชียงของนั่นนะคะ เราก็ได้ไปอยู่ที่นั่น แล้วก็ทำการหล่อองค์พระพุทธโลกนาถ องค์พระพุทธเจ้าน้อยปางถือคัมภีร์ลงสู่โลก พระพุทธเจ้าจักรพรรดิ เปิดโลก32พระองค์ เราก็ได้ไปทำพุทธพิธีที่นั่นจนเสร็จ สมบูรณ์ในเรื่องของพิธีเปิดโลกนะคะ ในเรื่องของพิธีเปิดโลกเราก็ได้ไปทำ เสร็จแล้วที่นั่น ก็หลังจากนั้นก็เดินทางมาที่มหาวิชชาลัยธรรมิกราช แล้วก็เป็น รอบของการทำพุทธพิธีผู้พิทักษ์จักรวาล32พระองค์ ซึ่งเราก็ได้สร้างองค์พระผู้พิทักษ์จักรวาล32พระองค์ ประดิษฐานไว้ที่มหาวิชาลัยธรรมิกราช ล้อมรอบเสาหลักเมืองหรือว่าเสาเมืองไทยนะคะ หรือว่าเสาค้ำจักรวาลนะคะที่เราได้สร้างไว้ที่แดนนิพพานบนดิน ที่มหาวิชาลัยธรรมิกราชนี้ เราก็ได้สร้างไว้นะคะพระวิสุทธิเทพปางนิพพาน32พระองค์สวยงามมากแล้วก็ทรงพลังมากๆนะคะ รอบเสา ค้ำจักรวาลเสาประเทศไทยนะคะเสาหลักเมืองนะคะเสาหลักเมืองไทย แล้วก็ได้สร้างหอแก้วนะคะจนก็ได้ทำสีภายนอกอะไรก็เก็บงานเสร็จหมดละ เหลือแต่รอติดกระจกซึ่งจะติดกระจกทั้งภายนอกและภายใน ตอนนี้เราก็กำลังดูอยู่ว่าเราจะ ทำรูปแบบไหนซึ่งเป็นงานละเอียดที่ต้องใช้ทีมช่างเฉพาะทางจริงๆนะคะ ถึงจะ ทำได้แล้วก็ทุกอย่างก็ต้องรอพุทธพิธีจากเบื้องบนด้วยเพราะว่าเรื่องของกระจกเนี่ยก็เป็นเรื่องของ เกี่ยวกับแสงสว่างการเห็นตัวเห็นตนนะคะก็จะมีพิธีที่เกี่ยวข้องด้วยเรื่องของการทำบุญกระจกอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เลยรอก่อน แต่ทีนี้ หลวงพ่อหลวงแม่แล้วก็คณะพระพุทธเจ้าน้อยนะคะ ได้เดินทางไปที่ประเทศเวียดนาม ก็ได้ไปทำ พุทธพิธีแผ่บุญมนต์ธรรมจักรที่องค์หลวงพ่อใหญ่ที่เขา อะไรนะ ปังอะไรนะ <laughs> จำชื่อไม่ได้นะคะ ปังสิฟังใช่ไหมฟังสิปัน
ฟันสิปัง
ฟันสิปันนะ เทือกเขาที่สวยงามแล้วก็สูงมากนะคะ เราก็ได้ไปทำพุทธพิธีที่นั่นแล้วก็ได้มาทำพิธีที่ทะเลนะคะ เราก็ได้ ทำพุทธพิธีเชื่อมต่อมาเรื่อยๆจน พระพุทธองค์ท่านก็มี พุทธบัญชานะคะให้พระพุทธเจ้าน้อยแล้วก็คณะเดินทางไปที่ ประเทศอินเดียนะคะเพื่อที่จะไป ทำพุทธกิจเชื่อมต่อ พลังที่จะหมุนกลับมาในการเบิกเนตรแล้วก็ ทำพิธีสมโภชพระผู้พิทักษ์จักรวาล32พระองค์นะคะซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็น พระเปิดโลก32ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ก็เป็นพระผู้พิทักษ์จักรวาล32นะคะ เราก็จะมาทำพุทธพิธีใหญ่ที่นี่ ฉะนั้นเราก็เลยจะเดินทางไปที่ประเทศ เนปาลแล้วก็อินเดียซึ่งเป็น4สังเวย4สถานที่ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านได้กำเนิดก่อเกิดนะคะแล้วก็ ตรัสรู้ หมุนธรรมจักรครั้งแรกแล้วก็ปรินิพพานเป็นแดนพุทธภูมินะคะที่พระพุทธองค์ท่านก็ได้ประสูติตรัสรู้หมุนธรรมจักรปรินิพพานในดินแดนแห่งนั้น ฉะนั้นเนี่ย เราก็จะเดินทางไปวันที่ 24 นะคะแล้วก็จะไปถึงที่ ประเทศ อินเดีย เมืองลักเนานะคะวันที่ 24 ประมาณ 3 ทุ่มนะคะ 2 ทุ่มกว่า 3 ทุ่ม แล้วเราก็จะมีรถมารับเดินทางต่อไปนอนที่ วัดไทยแห่งหนึ่งซึ่งใกล้ๆกับวัดเชตวันวิหารนะคะ ซึ่งวันที่ 25 เราก็จะอยู่แถววัดเชตวันแล้วก็กลับมานอนที่วัดไทยอีกคืนหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะไปทำพิธีที่วัดเชตวันนะคะด้วยการน้อมพลังของพระภิกษุสงฆ์ที่มีมากนะคะในยุคนั้นแล้วก็พลังของพระพุทธองค์ที่จำพรรษาที่วัดเชตวันยาวนานที่สุดนะคะ เราก็หลายพรรษาที่สุดนะคะเราก็จะไปทำพุทธพิธีที่วัดเชตวัน หลังจากนั้นก็จะกลับมานอนที่วัดไทยอีกคืนนึงแล้วก็ วันที่ 16 เราก็จะเดินทางเข้าไปสู่ประเทศเนปาลนะคะ เพื่อที่จะไปสู่แดนตรัสรู้ขององค์แดนประสูติของพระพุทธเจ้าที่สวนลุมพินีนะคะซึ่งเป็นสถานที่ตรงนี้นะคะ เราก็จะไปที่ สถานที่ประสูติก่อนแล้วก็จะไป น้อมอาราธนาบารมีทั้งหมดตั้งแต่พระองค์ท่านได้กำเนิดก่อเกิดตลอดการบำเพ็ญปฏิบัติจนตรัสรู้แล้วก็สร้างพระพุทธศาสนาให้เกิดขึ้นมาในโลก แล้วก็สร้างให้ ดวงจิตมากมายได้เข้าถึงความเป็นพระอรหันต์หลุดพ้นแล้วก็ทำให้พระพุทธศาสนาก็เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้คุณงามความดีทั้งหมดของ ชาวพุทธศาสนิกชนตั้งแต่เริ่มจนมาถึงทุกวันนี้ก็จะรวมพลังมาเพื่อที่จะมา ค้ำหนุนทำกึ่งพุทธกาลให้มีการ เผยแผ่ประกาศทำให้กว้างไกลแล้วก็เชื่อมต่ออายุของพระพุทธศาสนาให้เจริญสืบต่อไปจนครบ 5,000 ปีนะคะเราก็จะไปทำพิธีที่นี่วันที่ 26 นะคะหลังจากนั้นเราก็จะนอนที่วัดไทยแห่งหนึ่งซึ่งใกล้ๆสวนลุมพินี แล้วก็เช้าวันที่ 27 เราก็จะออกจากเนปาลนะคะเดินทางมาที่สถานที่ตรงนี้นะคะพระสถูปตรงนี้ก็คือสถานที่ที่พระองค์ท่านทรงปรินิพพาน เราก็จะมาทำพุทธพิธีในการเปิดประตูนิพพานส่งดวงจิตขึ้นสู่พระนิพพานแล้วก็น้อมพลังของผู้ที่ถึงพระนิพพานแล้วเนี่ยเชื่อมต่อมาสู่โลกสู่จิตของพวกเราให้มาช่วยเหลือพวกเรา นะคะหนุนพลังให้พวกเราให้พวกเราสามารถที่จะ ดับขันในการเกิดของเราในชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายให้เราเข้าถึงนิพพานนะคะ พอเราทำพุทธพิธีตรงนี้เสร็จเราก็ จะไปนอนที่วัดไทยแห่งหนึ่งที่อยู่ในเมืองนี้เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ วันที่ 28 นะคะวันที่ 28 เราก็จะเดินทางจากที่ตรงนี้นะคะไปสู่ที่ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็คือพระสถูปที่สถานที่หมุนธรรมจักรครั้งแรกนะคะ เราก็จะไปเมือง อะไรนะเมืองพาราณสีนะคะ หรือว่าสารนาถใช่ไหมเขาเรียกเมืองสารนาถเนาะก็จะไปที่นี่แล้วก็จะไปทำพุทธพิธีวันที่ 28 ที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ เราก็อาจจะไปร่วม ทำพุทธพิธีแล้วก็เราก็จะไปถวายปัจจัยที่พวกเราได้ทำบุญน้อมบุญทำบุญร่วมบุญกันมานะคะเราก็จะรอบนี้หลวงแม่จะไม่ได้ทำเป็นผ้าป่าแต่หลวงแม่จะทำเป็น การร่วมบุญรวมพลังรองรับธรรมกึ่งพุทธกาลนะคะเชื่อมต่ออายุพระพุทธศาสนานะคะ เราก็จะไปน้อมถวายปัจจัยในสถานที่หมุนธรรมจักรครั้งแรก ตรงนี้นะคะซึ่งรอบก่อนเนี่ยเราก็ทำผ้าป่านะคะพุทธกิจพระพุทธเจ้าน้อยไปถวายไว้ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นะคะ รอบนี้เราก็จะรวบรวมพลังในการค้ำหนุนธรรมกึ่งพุทธกาลแล้วก็รองรับธรรมของพระพุทธองค์ไปน้อมถวายที่สถานที่หมุนธรรมจักรครั้งแรกนะคะ ในเมืองพาราณสีซึ่งวันที่ 28 เราอาจจะไปถึงช่วงบ่ายๆหรือเย็นๆก็ไม่ทราบได้นะคะแล้ววันที่ 29 เราก็ยังคงอยู่ที่เมืองแห่งนี้อยู่นะคะแล้วก็จะทำพุทธพิธีหลายอย่างคือ พิธีในการรวบรวมพลังธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่ครั้งแรกที่พระองค์ท่านได้ทรงหมุนธรรมจักรมาจนถึงณวันนี้เชื่อมต่อพลังมา แล้วก็รวมพลังมาค้ำหนุนธรรมกึ่งพุทธกาลที่ได้เกิดขึ้นแล้วในโลกเพื่อที่จะได้หมุนธรรมจักรต่อไปนะคะเราก็จะมาทำพิธีตรงนี้แล้วก็ถวายปัจจัยค้ำหนุนรองรับธรรมจักรกึ่งพุทธกาลนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นวันที่ 30นะคะเราก็จะกลับมาที่ต้นศรีมหาโพธิ์นะคะ วันที่ 30 31 แล้วก็ 1 นะคะเราจะอยู่ตรงนี้นะคะสถานที่แห่งการตรัสรู้เราก็จะมาทำพุทธพิธีในที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นพุทธพิธีของการ อธิษฐานให้เราเป็นผู้รู้แจ้งผู้เข้าถึงธรรมเหมือนกันนะคะในสถานที่แห่งนี้แล้วเราก็จะทำพิธีรวมพลังของพระพุทธศาสนาทั้งหมดทั้ง4สังเวยแล้วก็สถานที่สำคัญต่างๆในทางพระพุทธศาสนาให้มาเชื่อมต่อการทำพุทธพิธีขององค์พระจักรพรรดิเปิดโลก32พระองค์แล้วก็จะได้ค้ำจักรวาลไว้หมุนรอบเข้าสู่ยุคแห่งความเจริญรุ่งเรืองด้วยศีลธรรมสมาธิปัญญา ยุคแห่งการก่อเกิดพระอริยสงฆ์อริยเจ้ามากมายทั่วโลกนะคะให้ดวงจิตทั้งหลายได้หลุดพ้นในกึ่งพุทธกาลถึง 4,000 ล้านดวงจิตนะ เข้าสู่พระนิพพานพร้อมกับองค์พระพุทธเจ้าน้อยที่มารับเรามาชี้ทางแก่เราแล้วก็มานำพาเราไปด้วยธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำคงคานะคะเราก็จะไปทำพิธีที่แม่น้ำคงคาด้วยเช่นเดียวกันนะคะจะไป แผ่เมตตาอธิษฐานจิตนะคะทำพุทธพิธีหลายอย่างที่แม่น้ำคงคาด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเนี่ยรอบนี้พุทธกิจ ของพระพุทธเจ้าน้อยเนี่ยก็เลย มีรอบที่จะต้องได้เดินทางไปที่ประเทศอินเดียแล้วก็เป็นพุทธกิจที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยอีกครั้งหนึ่งจริงๆเนี่ยพุทธกิจของพระพุทธเจ้าน้อยก็สำคัญทุกๆครั้งแหละแต่ว่าแต่ละครั้งก็ อาจจะแตกต่างกันไปนะคะแต่ว่าก็คือมีครั้งนี้เลยมีครั้งนู้นมีครั้งนู้นก็เลยมีครั้งต่อๆไปและก็ค่อยๆกว้างขวางแล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตามที่ญาติโยมญาติธรรมทุกท่านศิษยานุศิษย์ทุกท่านที่ได้ ติดตามกันมาแล้วก็ร่วมบุญกันมาโดยตลอดนะคะ วันนี้หลวงแม่ก็เลยจะมาแจ้งการเดินทางให้กับญาติธรรมทุกท่านได้ทราบแล้วก็แจ้งเหตุที่ต้องไปและพุทธพิธีในแต่ละที่ซึ่ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านก็ได้ทรงแสดงธรรมมาใน พุทธธรรมวาระพิเศษเรื่องจาริกไปสู่ประเทศอินเดียหรือพุทธกิจของพุทธเจ้าน้อยที่อินเดียเนปาลสี่สังเวยพวกเราก็คงได้ฟังกันบ้างแล้วแล้วก็คงพอเข้าใจอยู่บ้างแล้วนะคะเพียงแต่หลวงแม่ก็มาเติมอีกนิดนึง ในส่วนของการร่วมบุญนะคะรอบนี้หลวงแม่ก็เลยจัดเป็นว่าการร่วมบุญเนี่ยมันก็จะมีอยู่3ระดับนะคะก็คือกองบุญใหญ่หลวงแม่ก็ให้เป็นเจ้าภาพนะคะท่านละ สายละ 100,000 หรือกองบุญละ 100,000 บาทนะคะเพื่อที่จะรองรับสถานที่ประสูตินะคะตรัสรู้นะคะหมุนธรรมจักรแล้วก็ปรินิพพานทั้ง4สังเวยนะคะหลวงแม่ก็อยากได้เจ้าภาพปรารถนาที่จะ มีเจ้าภาพร่วมกองบุญละ 100,000 บาท4กองบุญซึ่งตอนนี้ก็มีญาติธรรมที่อยู่ทางสหรัฐเขาก็ร่วมมาแล้ว1กองบุญนะคะก็จะเหลืออีก3กองบุญกองบุญละ 100,000 บาทถ้าเกิดญาติธรรมท่านใดที่ปรารถนาที่จะร่วมมาเป็นหนึ่งในเจ้าภาพใหญ่ที่จะร่วมรองรับพุทธกิจอันสำคัญในข่าวครั้งนี้ของพระพุทธเจ้าน้อยก็สามารถที่จะร่วมบุญมาได้ที่มูลนิธิมหาวิชชาลัยธรรมิกราชนะคะ แล้วก็จะมีกองบุญ รองลงไปอีกนะคะก็คือกองบุญละ 10,000 บาทมีทั้งหมด10กองบุญนะคะญาติธรรมท่านใดที่มีความปรารถนาว่าจะร่วมบุญในส่วนตรงนั้นก็สามารถร่วมบุญมาได้แล้วก็กองบุญตามกำลังศรัทธานะคะถ้าเกิดท่านใดที่ปรารถนาที่จะทำบุญ100 200หรือ 1,000 2,000 นะคะตามกำลังศรัทธาก็สามารถร่วมบุญมาได้ตามกำลังของแต่ละคนแต่ละท่านใครที่ช่วงนี้ยังไม่สะดวกในเรื่องของเงินนะคะที่จะเอามาทำบุญก็อนุโมทนาสาธุนะคะในสิ่งที่ คณะพระพุทธเจ้าน้อยได้ไปทำในคราวครั้งนี้นะคะครูบาอาจารย์ได้ไปทำในคราวครั้งนี้ก็จะได้บุญตามกันไปนะคะฉะนั้นหลวงแม่ก็มาบอกตามหน้าที่พวกเราก็ทำตามหน้าที่ใครจะทำบุญในส่วนไหนเราก็ต้องพิจารณาดูกำลังของเราด้วยว่า เราพอจะทำได้แค่ไหนบางครั้งบางคนเขาก็มีกำลังมากเขาทำมากเราก็อย่าไปตัดสินว่าโอ้ทำไมเยอะจังเลยไม่มีใครทำหรอกอย่าไปคิดแบบนั้นเพราะบางคนเขาก็มีเงินนะคะเงินแสนเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าเขาจะไปทำบุญที่สำคัญที่สุดสำหรับเขานะคะ แล้วก็เราอย่าไปคิดแทนคนอื่นนะคะบางคนถ้าเกิดเรามีกำลังแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้นถ้าไม่มีเราก็อนุโมทนาสาธุกันไปการสร้างบุญเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ดีที่สุดนะคะ การที่เรากินเราใช้เราทำสิ่งอื่นๆเราก็ยังทำได้ ถ้าเราแบ่งปันมาสั่งสมบุญก็จะทำให้เราหากินหาอยู่ง่าย จะทำให้เรามีชีวิตที่ดีเจริญรุ่งเรือง และเราก็ได้สั่งสมมาบารมีทาน วันหนึ่งที่ถ้าเกิดเราออกบวชเนี่ย เราก็จะมีในเรื่องของปัจจัยสี่ทั้งหลายมาค้ำหนุน ให้เราได้บวชอย่างไม่ขัดสน แล้วเราก็จะได้มีโอกาสในการบำเพ็ญปฏิบัติ ฉะนั้นญาติธรรมท่านใดนะคะ ที่ท่านปรารถนาจะร่วมบุญมาในส่วนกองบุญหลักกองบุญ 100,000 ค้ำหนุน สถานที่4สังเวยนะคะ เป็นเจ้าภาพในแต่ละสังเวยก็ค้ำหนุนมาได้นะคะ แล้วก็ใครจะทำบุญในส่วนของกองบุญละ 10,000 บาท หรือว่าตามกำลังศรัทธาก็ยังคงทำกันมาได้ ตั้งแต่วันนี้ไปนะคะ จนถึงวันที่ 28 29 นะคะ หรือว่าทำตามหลังก็ได้นะคะ เพราะว่าการเดินทางครั้งนี้เนี่ย เราจะไปที่วัดไทยของ วัดไทยที่อยู่ในอินเดียนะคะ หลายๆวัดเราก็จะได้ทำบุญในแต่ละวัดด้วย เพราะว่าการที่นักบวชหรือว่าครูบาอาจารย์นะคะ ผู้ที่เขาไปอยู่ในต่างแดนในประเทศอินเดียเพื่อที่จะสร้างวัดไว้รองรับพวกเราเนี่ย จริงๆแล้วเขาเป็นผู้เสียสละมากนะคะ การที่เราอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยเรามองไปเราจะคิดว่าไปอยู่ถึงอินเดียนู่นน่ะเขาคงไปได้ดีเนาะคงจะไปอยู่แบบสบายอะไรเงี้ยแต่ที่จริงอ่ะทุกคนที่เขาไปบุกเบิกสร้าง หรือว่าไปอยู่ที่อินเดียเนี่ยเขาล้วนแล้วแต่ไปด้วยความเสียสละทั้งนั้นนะคะ เพื่อที่เวลานักแสวงบุญชาวไทยเราเนี่ยเดินทางไปก็จะได้มีที่พักจะได้มีข้าวกินนะจะได้มีที่รองรับนะคะฉะนั้นเขาก็เลยเหมือนแบบว่าทหารนักรบที่ไปอยู่ด่านหน้า ที่เขาเนี่ยจะต้องการเสบียง ต้องการสิ่งที่จะไปช่วยเขานะคะ ฉะนั้นเวลาเราไปวัดไหนเราก็ต้องทำบุญกับวัดนั้นๆด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ทำบุญค่านอนค่ากิน แต่เราดูว่าเขาก่อสร้างอะไรอยู่ เขาขัดสนอะไร เขากำลังต้องการอะไรอยู่ เราพอจะช่วยอะไรเขาได้บ้าง เราก็อยากจะช่วยเขาอยากจะทำบุญ คนสร้างห้องน้ำอยู่ก็มีคนวัดบางวัดก็ ที่ดินที่ไปอยู่ก็จ่ายเงินยังไม่หมดเขาก็ทวงเงินอยู่ก็มีบางวัดก็กำลังก่อสร้างอยู่ต้องใช้งบประมาณที่เยอะมากก็มี ฉะนั้นเนี่ยวัดแต่ละวัดที่ประเทศอินเดียวัดไทยเราเนี่ยเขาก็มีความ เดือดร้อนหรือว่ามีความรับผิดชอบที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันมีความเสียสละที่เยอะฉะนั้นเขาต้องการกำลังในการไปค้ำหนุนเขาก็เยอะเหมือนกันหลวงแม่ก็ไม่มีเงินเยอะก็มีแต่เงินที่พวกเราทำบุญมานั่นแหละถ้าไปก็ต้องเอาไปทำบุญวัดนั้นวัดนี้เหมือนกันฉะนั้นเราก็ไปให้กำลังใจทุกคนแล้วก็ไป ไปทำบุญในแต่ละวัดเท่าที่เราพอจะช่วยพอจะทำได้ เพื่อที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของการเรารองรับชาวพุทธทางไทยที่จะไปในสี่สังเวชจะได้มีโอกาสไปกราบ รอยพระบาทแห่งองค์พระศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็กราบ พระอรหันต์นะคะ พระผู้หลุดพ้นดินแดนพุทธภูมิ กลิ่นอายแห่งความหลุดพ้นก็ยังคงมีอยู่ในแดนพุทธภูมิเหล่านี้ ฉะนั้นญาติธรรมท่านใดที่พร้อมที่จะร่วมบุญกันไปก็สามารถร่วมบุญมาได้ที่ มูลนิธิมหาวิชชาลัยธรรมิกราชนะคะ วันนี้หลวงแม่ก็มาแจ้งข่าวบอกบุญกับทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขความเจริญเจริญในศีลในธรรมสมาธิปัญญา แล้วก็สามารถน้อมบุญทุกบุญที่หลวงแม่ได้สร้างได้ทำแล้วก็ที่ ครูบาอาจารย์ในมหาวิชชาลัยธรรมิกราช หรือพระพุทธเจ้าน้อย พร้อมด้วยนักบวชทุกๆท่านได้สร้างได้ทำในทุกๆวัน ในทุกรหัสงานขอให้ท่านและครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุ